สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งนะครับ ก็สั่งจากร้านข้างออฟฟิศนะครับ ที่บางพลีนะครับ ก็เป็นเมนู ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับ หมูสับนะครับ แล้วก็บวกไข่ดาวนะครับ เราก็ตักกะเพราหมูสับก่อนนะครับ เราก็เริ่มตักจากไข่นะครับ ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ ไข่ดาว แล้วก็ตัดไข่ดาวออกจากกันนะครับ แล้วเราก็ตักรับประทานนะครับ แล้วก็ตักคำที่สองนะครับ ก็แถมพริกหน่อยนะครับ ส่วนคำต่อไปนะครับ ก็ตักไข่เยี่ยวม้าทอดนะครับ ผัดกะเพรานะครับ แล้วก็คำต่อไปก็ตัดไข่เยี่ยวม้าอีกนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ร้านอยู่ข้างออฟฟิศที่บางพลีนะครับ ก็ไม่รู้จะไปกินที่ไหนนะครับ กลับมาถึงออฟฟิศก็เลยทานข้างๆออฟฟิศนะครับ แล้วก็ตักไข่ดาวอีกหนึ่งคำนะครับทานสลับกันไปนะระหว่างไข่ดาวไข่เยี่ยวม้านะครับ เคยสั่งแบบไม่ทอดนะครับว้ากินไม่ได้นะครับ ต้องแบบทอดกับกรอบๆนะครับ ทอดหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตักกะเพราราดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ อย่าลืมทานมื้อเที่ยงด้วยนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ